คนลาวเริ่มผวากลัวว่าไทยจะปิดด่านไม่อยากให้คนลาวเข้ามาไทยเพราะว่าตอนนี้โรคระบาดหนักมากที่ลาวล่าสุดแพรวาเพิ่งรู้ความจริงว่าวัวที่บ้านล้มตายประมาณ10กว่าตัวและ
เมื่อกี้ อยู่บ่ซื่อแล้วว่า
เป็ดไก่ล้มตายอีกประมาณ300ถึง
ล้มลงมาเดียวเลย โอ้อันตรายอันตราย
400ตัว ภายในระยะเวลาแค่เดือน
พยาธิซุมื้อนี้อันตรายหลาย
โอ้โหทุกคนค่ะวันนี้นะ
กินหญ้าอยู่ดีๆแล้วว่าล้มเลย
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เล็กๆแล้วนะแต่มันเป็นเรื่องใหญ่เลยสำหรับโลกนี้ที่กำลังระบาดอยู่ในลาวตอนนี้นะทุกคนจากที่มีโรคระบาด
ตายแล้ว โอ้ แต่ว่าคานแม่นได้กันก็ ไม่เทียบกัน
ฮัลโหล
ที่เกิดขึ้นกับสัตว์สี่ขาหรือแม้กระทั่งสองขา
เออ ไอ้ งัวอ้ายนี่เป็นแล้วเด้นี่นะ
ล่าสุดทุกคนค่ะวันนี้เพิ่งมี
เป็นแนวเดียวเป็น
เบิ่งเนี่ยตัวงัว
โอกาสได้ถาม
โอ้5 ล้าน
ยังแข็งแรงอยู่เมื่อกี้
ไถ่คนที่บ้านแบบจริงๆจังๆสรุปแล้วไก่เนี่ย
อยู่บ่ซื่อแล้วว่า
ที่ตายหาเนี่ย และอยู่ดีๆตายโดยที่ไม่รู้สาเหตุนะทุกคน ว่าทั้งหมดมีกี่ตัวทุกคนเชื่อไหมคะว่าทั้งหมดมีอยู่ประมาณ 300-400 ตัวแค่หนึ่งหมู่บ้านนะแค่ในหนึ่งหมู่บ้าน แค่ครอบครัวเดียวเนี่ยคือครอบครัวของแพรวาเองเนี่ยทุกคนคะ ไก่เนี่ยเสียชีวิตนะไก่เสียชีวิตไปแล้วประมาณ30ตัว โอ้โห พี่น้องคะแล้วเพิ่งมารู้ความจริงวันนี้ว่า ในบ้านของแพรวา วัวควายวัวนี่ทุกคน เสียชีวิตแล้วประมาณ10กว่าตัว โอ้โห แล้ว ทีนี้ยังทำการชะล่าใจคนในลาวยังจัดงาน เรื่องนี้สิเป็นอย่างไรนะเดี๋ยวแพรวาสิมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีเด้อ PPFC ทุกคนทุกท่านจ้าบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแพรวาคนโกคนเก่าคนเดิมจ้า พี่น้องค่ะอันนี้คือวันนี้เพิ่งได้คุยกับคนที่บ้านแบบจริงๆจังๆนะเพราะว่าเอาจริงๆนะพูดมาแล้วคันหัวเลยนะทุกคนมันแข็งอยู่ในคอเนาะ ทุกคนคะคือก่อนหน้านั้นอ่ะคือเราก็จะได้โทรไปก็ได้ยินแต่บอกพ่อก็ได้ยินแต่พ่อพูดว่าวันนี้ไก่เสียชีวิตอีกแล้วนะทุกคนต้องใช้คำสุภาพนะถ้าใช้คำไม่สุภาพเดี๋ยวคลิปนี้มันจะติดเหลืองอ่ะ <laughs> ทุกคนคะไก่เสียชีวิตอีกแล้วนะ เราก็คิดว่ามันไม่ได้เสียเยอะไง แต่พอสุดท้ายวันนี้เพิ่งจะได้มีโอกาสถามจริงๆจังๆว่าทั้งหมดไก่อะเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่ ที่มัน ที่ว่ามีเชื้อโรคกินเขาเนี่ยทุกคน สำหรับครอบครัวของแพรวานะ รวมไปแล้วประมาณ 30 ตัวทุกคน โอ้โห 30 ตัวเลยนะ แล้ววันสองวันที่ผ่านมาพ่อบอกว่า ในกองฟางนะทุกคนกองฟางของน้องสาวอ่ะ จะมีวัวที่มันเสียชีวิตอ่ะมันนอนเสียชีวิตอยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นวัวของใครก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น ก็ไม่ได้เอามาทำลายไม่ได้เอามา ยังไงอ่ะทุกคนไม่ได้เอามาทำลายอ่ะ ก็ปล่อยมาอย่างนั้นแล้วถ้าปล่อยไว้อย่างนั้นล่ะหมาไก่ อ่ะ อีกาเอยนะทุกคนต้องไปกินไปอะไรใช่ไหมแล้วทีนี้นะเชื้อโรคมันก็ต้องแพร่ระบาดใช่ไหมทุกคนนี่เลยถึงได้รู้ว่าหุ้ยทำไมถือเบากันขนาดนั้นเลยเหรอเพราะว่าโรคนี้มันไม่ใช่โรคเล่นๆนะ มันไม่ใช่ธรรมดานะทุกคนมันไม่ธรรมดานะ บางคนถามนะพี่ FC ถามว่าอ้าวไม่มี สาธารณสุขเหรอรีบบล็อกเลยนะตรวจให้เข้มเลยนะทุกคนคือถามว่ามีสาธารณสุขไหมคือไม่มีแล้ว ที่บ้านนะที่บ้านก็ยังไม่มีคำว่าสั่งให้กินเนื้อวัวเนื้อควายนะยังไม่มีการสั่งห้ามนะ แต่ว่าจะมีแค่ปากที่พูดกันเนี่ยว่าห้ามกิน เนื้อสัตว์ที่มันเสียชีวิตแล้วห้ามกิน ห้ามกินทุกคนคือไม่ให้กินแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเองนะทุกคนคือแพรวาพูดเรื่องเหงื่อไหลใครย้อยเลยเพราะว่าเครียดนะตอนนี้คือเครียดมากเพราะว่าที่บ้านก็กินไปเยอะกินไก่นี่แหละ กินไก่ที่มันเสียชีวิตนี่แหละเกิดจากเชื้อโรคนี่แหละทุกคนคือช่วงนั้นอ่ะคือแพรวาก็บอกแล้วว่าอย่ากินอย่ากินก็คือไม่เชื่อฟัง แล้วทุกคนเชื่อไหมคะว่าเชื้อโรคเนี่ยมันสามารถอยู่กับคนได้เนี่ยในระยะเวลา หลายปีนะเป็นปีๆแต่พอมันส่งผลมานี่ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นเลยเนี่ยโอกาสที่เราจะรักษานี่ยากมาก นี่แหละคือความเสี่ยงและที่บ้านนี่นะหรือว่าที่ลาวเนี่ย อันนี้คือขอพูดตรงๆเลยจะไม่อ้อมค้อมนะจะไม่โลกสวย คือชอบกินดิบมาก ชอบกินดิบมากทุกคนเอาจริงๆเวลาที่เราล้มวัวเนาะจะใช้คำสุภาพนะถ้าไม่ใช้คำสุภาพเดี๋ยวมันจะติดเหลืองทุกคนเวลาที่เราล้มวัวล้มควายเนี่ย ตั้งแต่ไปชำแหละจริงๆ กินแล้วค่ะ กอยน้ำจิ้มและ ปาดปุ๊บจุ่มปั๊บเข้าปากปุ๊บทุกคนค่ะอย่างนั้นเลย สดๆเลย เห็นแล้วแบบเอาจริงๆ <laughs> อย่างนั้นเลยนะทุกคน คือแบบนั้นเลยยังถือเบาโดยเฉพาะเพราะว่าทำไมคือเขาจะคิดว่าอ่ะพอกินแล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์ลงไปไงฆ่าเชื้อเอาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อแต่หากรู้ไหมว่ามันเป็นแค่ความคิดและความจินตนาการของคุณเองแต่ยังไงเชื้อโรคและแบคทีเรียมันก็ยังอยู่ในร่างกายคุณอยู่ดีณตอนนี้นะทุกคนคะแพรวาเนี่ยคิดว่านะว่าไม่แน่ สิ้นเดือนนี้นะแพรวาต้องกลับบ้านแล้วแพรวาต้องไปดูบ้านว่าสร้างไปถึงไหนแล้วทุกคนค่ะ ดีไม่ดีนะเราต้องได้มีการจัดงานแต่แพรวาคิดว่าแพรวาจะไม่ฆ่าจะไม่ล้มวัว เพราะว่าตอนนี้คือเอาจริงๆไม่กล้ากินจริงๆนะปกติแพรวาก็ไม่ค่อยกินเนื้อวัวที่แบบ เวลามีงานมีอะไรอยู่แล้วไงส่วนมากจะชอบกินปลา มากกว่านะแต่ถ้าเราเลี่ยงได้เราหลีกเลี่ยงได้เราก็คิดว่าจะไม่กินแต่ทีนี้นะ ได้คุยกับคนที่บ้านและเขาบอกว่า จะทำได้เหรอมันเป็นประเพณีนะเป็นประเพณีของลาวนะขนาดเนี่ยปีนี้นะปีนี้ที่บ้านเนี่ย เป็นปีที่จัดงานแต่งและงานขึ้นบ้านใหม่เยอะมากทุกคนค่ะ เยอะมากงานติดงานต่อเลยงานนึงเนี่ย ไม่ใช่งานนึงวันนึงนี่มีตั้ง 2-3 งาน 3-4 งานคืองานแต่งนะแพรวาก็ไม่รู้ว่า เขา แต่งงานอะไรกันนักหนาปีนี้เป็นปีที่มีงานแต่งเยอะมากมีงานดองเยอะมากและมีข่าวออกมาแบบ เรื่องสัตว์ เรื่องวัวเรื่องควายที่มันล้มป่วยเนี่ย แล้วยังมีคนแบบว่าปล่อยผ่านมองเป็นธรรมดาเป็นเรื่องถือเบาเลยนะ อันนี้คือแพรวาบอกเลยนะแพรวาไม่ได้เกี่ยวกับการจัดงานว่าไม่อยากล้มวัวล้มควายนะเพราะว่าที่บ้านเนี่ยไม่ต้องพูดถึง ควายงัว ทั้งควายและงัวนะคะพี่น้องคะเอาจริงๆนะโอ้ยเว้าไทยแล้วมันแค้นปาก ทั้งงัวและควายนะ เพื่อนแพรวานี่มี เป็น20โตนะพี่น้องคะไม่ได้เกี่ยวเลยกับการที่แบบว่าเราจะถ้าสมมติว่าเรามีงานอะไรแต่เกี่ยวกับการที่แบบว่าเป็นห่วงไงเป็นห่วงคนนะทุกคนว่าไม่อยากให้เขาต้องมาติดเชื้อโรคแล้วเอาจริงๆถึงไม่เป็นห่วงเราล้มวัวล้มควายเราก็ไม่กล้ากินใช่ไหมณตอนนี้มันแข็งปากจริงๆนะจริงๆไม่กล้ากินเลย เพราะว่าถ้าเรากินไปแล้วนะทุกคนถ้าหากว่าผลกระทบ ที่เราจะได้รับเชื้อโรคมานะ มันไม่คุ้มเลยนะ คุณซื้องัวซื้อควายเนี่ยตัวละ 2-3 หมื่นบาท แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นนะติดเชื้อกันเป็นคนที่มางานเราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ 40-50 คนทุกคนมาร่วมงานเราเนี่ย 200-300 คนเอาจริงๆถ้าหากว่าเราไปทำอย่างนั้นนะ อันนี้คือสำหรับความคิดของแพรวานะแต่สำหรับคนอื่นที่จัดงานยิ่งใหญ่ล้มวัวล้มควายนั้นเป็นสิทธิของเขาแต่สำหรับแพรวาแพรวาคิดว่า เฮ้ย กลัวมากเลย กลัวตรงนี้ทุกคน อาหารที่เราคิดไว้ในใจนะ สงสัยจะเป็นเจ <laughs> อาจจะไม่เจ แต่จะเป็นเนื้อสัตว์ที่เป็นปลา นะ ถ้าสมมติว่าแพรวาได้กลับบ้านนะ ช่วง สิ้นเดือนนี้แล้ว แพรวาได้กลับบ้าน และแพรวาได้ไปจัดงาน นะทุกคนแพรวาคงจะไม่คิดอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้คือกลัวมากและหวาดระแวงมากนะ ต่อให้คนที่บ้านเขาจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเราคำนึงถึง สุขภาพต้องมาก่อนหน้าตาทางสังคมเสมอ เราไม่ต้องเอาหน้าตาทางสังคมทุกคน เราเอาสุขภาพเราเอาชีวิตของเราไว้ก่อน เพราะว่าถ้าหากว่าเราเป็นโรคอะ ชีวิตของเราหน้าตาทางสังคมของเรามันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยนะ ชีวิตของเรามีค่ามากกว่าหน้าตาทางสังคมทุกคนค่ะ อยากจะจัดงานยิ่งใหญ่นะสำหรับแพรวาแพรวาคิดว่าโอ้ไม่กล้าจริงๆนะตอนนี้คือไม่กล้าเลย กลัวมาก และทุกคนรู้ไหมคะว่าไม่ใช่แค่การที่ห้ามนำสัตว์นำอะไรนะตอนนี้เนี่ย คือทั้งไก่ทั้งวัวทั้งควายที่แพรวาพูดเนี่ยคือรวมๆแล้วในหมู่บ้านของแพรวานี่ประมาณ10กว่าตัว และไก่นี่คือไม่ต้องพูดถึง300 ถึง 400 ตัว เนี่ยภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียวนะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือไม่รวมทั้งที่อยู่ในนานะ ที่นานี่คือไม่ต้องพูดถึงแล้ว เพราะว่า มันก็ไม่แน่นะ เพราะว่าอย่างเช่นที่แพรวาพูดไปเนาะว่ามีงัวมันล้มตาย และทีเนี้ยยังไม่มีใครเอาไปทำลายหลักฐานเอาไป ยังไม่มีใครไปทำ ไปฝังดินหรือว่าไปเผาอะทุกคนเนาะก็ยังปล่อยมันเป็นอย่างนั้น ที่อื้ออาอานี่คือ ถ้าจะพูดแรงเกินไปเดี๋ยวคลิปมันจะติดเหลืองนะคะ ทุกคนพยายามเข้าใจแพรวาหน่อยเนาะ นะคะ ทุกคนและแพรวาเชื่อเลยว่าไก่หมาอะไรเนี่ยมันก็ต้องไปกินได้ทีนี้นะอากาศที่ลาวนี่มันร้อนมาก และร้อนกับบวกกับวัวเนี่ยมันไม่มีน้ำสะอาดให้กิน แถมมันยังกินน้ำที่เกิดจากการทำนาทำนาเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราต้องใช้สารเคมี เพราะว่าอย่างที่แพรวาเคยเล่าให้ฟังนะว่า จะมีปุ๋ยเนาะปุ๋ยที่เกิดจากการ นายทุนของเวียดนามมาลงทุนให้ในลาว ด้วยกระสอบหนึ่งเนี่ย 910,000 กีบนะทุกคน 910,000 กีบก็ราวๆเกือบประมาณสอบละ 2,000 กว่า 2,000 ไม่ 900,000 ก็กว่ากระสอบละพันกว่าบาททุกคน900,000เนาะ ก็ประมาณพันกว่า แพงมากทุกคนค่ะ และแล้วทีเนี้ย วัวมันก็กินน้ำที่ไหลออกไปจากนานะทุกคน จากนาที่เราทำอยู่อ่ะ มันไหลออกไป และทีนี้มันก็กินไง เพราะว่าบ้านแพรวาเนี่ยคือวัวมันไม่ได้อาศัยกินน้ำจากที่ไหนเลย อาศัยกินแค่น้ำจากนาปังที่เราทำเข้าไป โดยที่เราหว่านปุ๋ยเอาสารเคมีลงไปนี่แหละ อันนี้คือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าถ้าสัตว์น้อยใหญ่อะมากินนะ มันก็ต้องได้รับสารพิษอยู่แล้ว เพราะสัตว์มันไม่รู้เรื่องไง คนเรายังหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหม คนเรายังรู้ว่าน้ำในนาเราใส่สารเคมีลงไป ใส่ข้าวใส่อะไรเราก็ยังไม่กิน แต่สัตว์นี่สิมันไม่รู้ และบวกกับอากาศร้อนทุกคนค่ะ มันมีน้ำหนองน้ำอะไรมันก็กินไป และสภาพที่มันตายนะ นอนชัก โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลย เห็นแล้วสะเทือนใจจริงๆทุกคนค่ะ คืออันนี้คือน่าหวาดกลัวมากๆ และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือเรากลัวว่าคนลาวที่เข้ามาไทยเนี่ยจะยากขึ้น เพราะว่าไทยจะปิดด่านหรือเปล่า กลัวไม่อยากให้บางท่านบอกว่ากลัวเอาเชื้อโรคระบาดนี้เข้ามาในไทยนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนก็ติดตามกันใน EP ต่อไปนะพี่น้อง เดี๋ยวแพรวาจะได้มาเล่ามาอัปเดตสู่พี่น้องฟังอีกเด้อจ้าเนาะ โอเคนะคะ คลิปนี้ EP นี้นะคะ ฮับชมฮับฟังแล้วมีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะคะ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรวานำเด้อค่ะ ขอขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ